ผู้นำสภาสูงจากรีพับลิกันปัดถอดถอนทรัมป์ก่อน ยี่สิบ มกราคม สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐลงมติถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยมติ สามร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียง อย่างไรก็ตามการลงมติถอดถอนที่รวดเร็วเป็นพิเศษครั้งนี้ คงจะไม่ทำให้ทรัมป์พ้นจากเก้าอี้ก่อนสิ้นสุดวาระดำรงตำแหน่ง สี่ ปี และก่อนว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจากเดโมแครตจะเข้าพิธีสาบานในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ ทางด้านของมิตช์ แมคคอนเนล ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาจากรีพับลิกัน ปฏิเสธเสียงเรียกร้องจากเดโมแครตที่ขอให้วุฒิสภาเปิดประชุมฉุกเฉิน เพื่อเริ่มพิจารณาถอดถอนทรัมป์ในทันที โดยวุฒิสภาจะเริ่มพิจารณายติถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสัปดาห์หน้า หลังจากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐส่งมอบบทบัญญัติการถอดถอนมาแล้วแมคคอนเนลกล่าวว่าจะไม่มีการเริ่มพิจารณาใดๆจนกว่าวุฒิสภาจะกำหนดกลับเข้าสู่การประชุมสมัยสามัญในวันที่ สิบเก้า มกราคม หรือเพียงหนึ่งวันก่อนพิธีสาบานตนรับตำแหน่งของโจไบเดน